สวัสดีครับพี่ชนทิชา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพี่ชนทิชาก็จะมานำเสนอองค์พระพุทธรูปเป็นปางสมาธินะครับผม
ค่ะ
ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปที่ทำต้นแบบจากช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ชนทิชาจะบอกรายละเอียดกับองค์พระพุทธรูปองค์นี้ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ องค์พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เป็นพระปางสมาธินะคะ
ครับ
วัสดุนะคะ เป็นเรซินผสมผงหินอ่อนเทียมนะคะ
ครับ
สีขาวนะคะ หน้าตักนะคะ วัดจากเข่านี้ถึงเข่านี้นะคะ
ครับ
7 นิ้วค่ะ
7 นิ้ว
7 นิ้วนะคะ
หัวเข่าถึงหัวเข่านะครับที่เขาเรียกว่าหน้าตักนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตรงฐาน ค่ะ ที่เรียกว่าหน้าตักคือตรงนี้นะคะเนี่ยตรงมือพี่
ครับ
แล้วส่วนฐานนะคะ ฐานตรงเนี้ย9 นิ้วค่ะ วัดจากส่วนที่กว้างตรงนี้นะคะ
ครับ
ถึงสุดนี้นะคะ
เขาเรียกว่าฐานเนาะ
ฐานความลึกนะคะขององค์พระตั้งแต่ที่กว้างที่สุดนะคะ
ด้านหน้าไปด้านหลัง
ด้านหลังเนี่ยค่ะ 5 นิ้ว
5 นิ้ว
ความสูงขององค์ท่านนะคะ 11.5 นิ้ว
พื้นจนถึงยอดพระเกศา
ใช่ค่ะคำพูดตรงนี้นะคะ
นะครับ
ทางศูนย์เป็นคำพูดคำว่าไตรลักษณ์นะคะ อนิจจังทุกขังอนัตตา
เป็นกฎไตรลักษณ์
ใช่ค่ะเป็นกฎไตรลักษณ์เนี่ยค่ะ
นะครับผม ด้านหลังครับ
เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ
ข้อความก็จะเป็นพุทธพจน์นะครับการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การชำระจิตของตนให้ขาวรอบนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อความอันนี้นะครับแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
จะไม่มีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาสลักลึกลงไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทาทองข้างใน
ใช่ค่ะก็คือ
ขอดูฐานเลยครับ
มีทุกองค์นะคะ ส่วนฐานนะคะ ทางศูนย์ทำเป็นบุผ้าสีแดงนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่
พี่ชนทิชาช่วยเคาะตรงฐานนิดนึงครับ
สวยงาม
ฐานตันนะครับ
นี่ค่ะตันตันค่ะ
โอเคไม่ใช่ฐานกลวงนะครับ
ค่ะ ตันทั้งองค์นะคะ
แล้วก็อย่างนี้ครับที่บอกนะครับพระพักตร์คมมากนะครับผมอย่าเพิ่งครับนี่โอเค
เนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ
จะให้ดูนะครับพระพักตร์นะครับ ใบหน้านะครับงานแกะสลักนะครับงานปั้นนะครับผม
ปั้นค่ะ ค่ะ
คมจริงๆแล้วพอขึ้นเป็นเรซินต้องบอกว่าเรซินอันนี้นะครับไม่ใช่เรซินเงา
ใช่ ไม่ใช่เรซินเงาค่ะเป็น
จะเป็นเรซินสีขาวด้านเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเรื่องเหลืองเรื่องอะไรเงี้ยตัดไปออกไปได้เลยนะครับ
สีขาวด้าน ค่ะ ไม่เหลืองแน่นอน
การทำความสะอาดง่ายมาก
ใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำเช็ดองค์ท่านหรือนะคะ
ครับ
เตรียมกระป๋องน้ำสะอาดไว้
ครับ
จุ่มองค์ท่านไปแล้วเอาขึ้นมาเช็ดให้แห้งได้เลยค่ะ
ครับ หรือจริงๆแล้วแค่ฝุ่นเกาะแปรง
ก็แปรงปัดได้เลย
หรือไม้ขนไก่
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ปัดได้เลยนะครับผม องค์นี้เท่าไหร่ครับ
เช่าบูชาอยู่ที่ 1,999 บาทค่ะ
ค่าจัดส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าจัดส่งทั่วประเทศนะคะ 1 องค์ 200 บาทค่ะ
200 บาทนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 2,199 บาทนะคะ
จัดส่งอยู่ใช้เคอรี่
ใช่ค่ะ ใช้บริการเคอรี่
ในกรุงเทพใช้เวลากี่วันถึงครับ
หลังจากที่วันนี้เราจะไปช่วงบ่าย
ครับ
เวลาเราส่งช่วงบ่ายเนี่ย
บ่ายสาม
บ่ายสาม บางท่านพรุ่งนี้ถึงได้เลยค่ะกรุงเทพนะคะ
ครับในกรุงเทพสำหรับต่างจังหวัดไกลสุดครับ
ไม่เกิน2 วันค่ะ
ไม่เกิน2 วัน
ใช่ค่ะ
ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ
ไม่นับเสาร์อาทิตย์
โอเคเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดภาพนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับ
ค่ะ
Line แอดนะครับ
ค่ะ
แคปภาพมาแล้วก็ส่ง
ค่ะ
Line แอดมาได้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับผมนี่นะครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆแล้วก็เหลือไม่กี่องค์แล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะครับผม อันนี้นะครับ เป็นงานต้นแบบของช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมสีที่เห็นนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับขาวขาวจริง
ขาวนะคะคุณค่ะ
ๆเลย
ขาวค่ะขาวค่ะ
นะครับไม่ ได้ขาวครีมไม่ได้ขาว
ไม่ค่ะขาวล้วนเลยค่ะค่ะ
ไม่ได้ขาวเหลืองนะอันนี้คือขาวล้วนๆเลยนะครับผมโดดเด่นมากงานคมมากนะครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็งานของช่างสิบหมู่เนี่ยหาไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมโอเคยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ